สวัสดีครับผมลุงชัยไลฟ์บ้านนาชาแนลนะครับผมคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับใครนะครับ ที่นะครับปลูกพริกแดงแล้วนะครับมันจะมีการเขาเรียกว่า ออกเป็นรุ่นออกเป็นชุดนะครับนะครับ ชุดหนึ่งสมมุติออกมาแล้วนะครับเก็บไปแล้วนะครับ สักประมาณสองสัปดาห์นะครับนะครับ ก็จะต้องมีการบำรุงดูแลกันใหม่นะครับ ให้มีรุ่นต่อไปนะครับออกมาอีกนะครับก็จะต้อง ใช้เวลานะครับในการบำรุงดูแลเพื่อที่จะให้ พริกออกรุ่นใหม่ก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เช่นกันนะครับบางทีก็อาจจะถึง เดือนนะครับสามสิบวันนะครับหรือสี่สัปดาห์นะครับนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ไม่อยากไม่อยาก รอนานนะครับไม่อยากรอนานแบบนี้นะครับนะครับ ก็มีพริกชนิดอื่นนะครับที่นะครับที่ ไม่ต้องรอนานนะครับไม่ต้องรอ ให้มีรุ่น นั้นรุ่นนี้รุ่นถัดไปนะครับ ถึงจะได้เก็บนะครับนะครับ ผมแนะนำนี่เลยนะครับนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่ ลีลานะครับ พริกกะเหรี่ยงนี่เลยครับพริกขาวพริกเครือนี่แหละนะครับนะครับ ผม ปลูกไว้นี่ก็นะครับประมาณสอง สอง สองร้อยต้นนะครับนะครับ รู้สึกว่ามันจะนะครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอเพราะว่าพริก ชนิดนี้นะครับมันมันมันออกเรื่อยๆนะครับนะครับ มันออกเรื่อยๆแล้วมันก็ไม่มี ไม่ต้องรอมาเก็บพริกแดงนะครับไม่ต้องรอมาเก็บ พริกแดงพริกสุกนะครับไม่ต้องรอนะครับ คือเก็บได้เลยนะครับนะครับ อ่าเป็นเม็ดขึ้นมาแล้วก็สามารถที่เก็บได้เลยแบบนี้นะครับเพราะว่าพริกชนิดนี้เนี่ยกินได้แบบไม่จำกัดนะครับ ทานได้แบบไม่จำกัดนะครับทั้งทำทำน้ำพริก ก็อร่อยนะครับทำ เอ่อ เขาเรียกเขาเรียกอะไรใส่ในพวกแกงต่างๆนะครับนะครับ ใส่ทั้งเม็ดหรือว่าโขลกก่อนใส่นะครับก็ก็ได้หลายชนิดนะครับ นะครับทั้งเม็ดอ่อนเม็ดแก่นะครับ ทั้งเม็ดอ่อนๆแบบนี้ทั้งเม็ดแก่ๆแบบนี้นะรสชาติก็เหมือนกันเลยนะครับนะครับ รสชาติเหมือนกันเลยนะครับหรือจะเอาไป เขาเรียกว่ากัดกินกับพวก เอ่อเขาเรียก ผักดองพวกนี้นะครับก็อร่อยนะครับ พวกผักดองพวกไอของดองต่างๆนะครับ นะครับก็อร่อยนะครับ สามารถเก็บได้ตลอดเลยนะครับเก็บได้ตลอดเลยนะครับถ้าปลูกสัก เอาแค่งานหนึ่งสองงานนี้ก็เก็บได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับเก็บได้ทุกวันอยู่แล้วไม่ไม่ต่ำกว่าวันละ สองสามกิโลนะครับสามสี่กิโลนะครับ นะครับ ถ้าปลูกเป็นไร่นี่โอ้โหนะครับเก็บ ได้ทุกวันนะครับเก็บได้ทุกวันวันละหลายกิโลเลยนะครับนะครับรายได้ก็ ก็พอสมควรนะครับนะครับ ราคาก็เสถียรดีนะครับ ราคาเสถียรดีไม่ขึ้นไม่ลงเท่าไหร่นะครับ ครับนานๆอาจจะขึ้นทีนะครับนานๆอาจจะลงทีนะครับ แต่ราคาก็ไม่ได้ขึ้นหัวภาพหรือลงหัวภาพนะครับ เป็นราคาที่ เสถียรไปเรื่อยๆนะครับ ไหลลื่นไปเรื่อยๆค่อยๆไหลลื่นไปนะครับ ไม่เหมือนพริกแดงนะครับ ไม่เหมือนพริก ขี้หนู นะครับ มันจะ อาจจะขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ บางช่วงนะครับ ราคาจะจะไม่ค่อยเสถียรนะครับนะครับ แล้วก็กว่าจะเก็บได้นะครับ ก็ต้อง ทำรุ่นนะครับ ต้องทำรุ่น นะครับ โดยมากมันออกจะออกเป็นรุ่นนะครับนะครับ ส่วนพริกกะเหรี่ยงพริกเครือนี่นะครับตลอดเลยนะครับ เก็บได้ตลอดเลยไม่มีการเลือกเก็บเม็ดเก็บด้วยนะครับนะครับ อย่างนี้ก็เก็บได้นะครับ อย่างนี้ก็เก็บได้ นะครับ เก็บได้ นะครับ ไม่ต้องรอให้สุกให้แดงอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ เก็บได้เลยนี่ครับแบบนี้นะครับ เก็บได้เลยนะครับ แม้แต่เม็ดอ่อนๆอย่างนี้ก็เก็บได้เลยนะครับ ปะปนกัน นะครับ การดูแลการนำบำรุงใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่ต้องมีสูตรพิเศษ อะไรมากมายนะครับ ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับสิบห้า สิบห้า สิบห้า ก็ใส่ได้เลยนะครับ ที่หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดนี่แหละนะครับ ราคาไม่แพงมากนักนี่แหละนะครับ ก็ใส่ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะออกผลผลิตให้เราได้เก็บ นะครับ ไปเรื่อยๆนานๆ แล้วก็เก็บได้นาน ถ้ามันบำรุงดูแลรักษาให้น้ำนะครับ มันก็จะ อ อยู่ได้เป็นสองปีนะครับบำรุงดีๆนะครับ นะครับ ใส่ ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยทางใบนะครับ ให้ปุ๋ยทางดิน นะครับ ให้น้ำนะครับ บำรุงด้วยฮอร์โมนโน่นนี่นั่นนะครับ ก็จะอยู่ได้นะครับสองปีถึงสามปีเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็น พริกพันธุ์ที่นะครับน่าปลูกนะครับน่าปลูกนะครับสำหรับใครที่ไม่อยาก รอนะครับนะครับ ไม่อยากรอ นะครับ แนะนำเลยนะครับ เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมลุงชัย ไลฟ์บ้านนาชาแนลนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ